สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้ จะมาสอนตัดผมทรงบ๊อบทุยกลาง แต่ว่าด้านข้างมันสั้นเนี่ย ลูกค้าชื่อคุณอะไรครับเนี่ย
ปัทมาค่ะ
ปัทมา
ค่ะ
มาจากที่ไหนครับ
มีนบุรี
ดู YouTube มาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สนุกไหม
ดีมากเลยชอบ
ดีมากเลยเหรอชอบ ก็ขอบคุณมากนะครับคุณปัทมาที่เป็นส่วนหนึ่งของการสอนออนไลน์หรือว่าสอนฟรีลง YouTube นะออกไปทั่วโลก
ค่ะ
นะครับก็วันนี้นะครับช่างใหญ่จะตัดนะครับยกทุยขึ้นจะให้มีรากไซสักเซนหนึ่งนะ ความยาวประมาณนี้พอไหมเนี่ย
ค่ะ
นะ แล้วตัดตัดตัดให้มันสั้นรอข้างๆไว้ไง
ใช่
ด้านข้างก็จะเดี๋ยวจะเป้าหมายจะทัดหูไง นะครับแล้วผมก็จะเล็มๆไปนิดเดียวพอ นะครับ จะตัดเป็นรูปผสมแล้วกันเพราะว่าด้านข้างมันสั้นอยู่แล้วเอาเดี๋ยวยกทุยขึ้นเลยครับ ก้มลงครับ ยกขึ้นนะครับ เดี๋ยวก็ตัด เก้าสิบองศาชั้นที่สามชั้นที่สองก็ยกเก้าสิบ ชั้นที่ ชั้นที่หนึ่งก็ยกเก้าสิบนะ ดันให้มันทุงสูงไว้ก่อน ยกขึ้นแล้วตัดเลย ตัดเลย ยกขึ้นแล้วตัด ยกขึ้น ยกขึ้นแล้วตัด ยกขึ้นแล้วตัด ยกขึ้น ยกขึ้นแล้วตัด ยกขึ้นแล้วตัด มันละ ยกขึ้นแล้วตัด ยกขึ้นแล้วตัด หวีลงมาในชั้นที่สี่ก็ยกขึ้น ชั้นที่ห้าก็ลากลงก็ตัดสวนขึ้นไปเลย ง่ายๆ ไม่มีอะไรทำซ้อนอะไรวุ่นวายนะ เอาง่ายๆไว้ก่อน ยก นี่ช่างใหญ่ตัดแบบ advance นะไม่มาพูดอะไรชั้นที่หนึ่งสองสามนะ ไม่ลงรายละเอียดเยอะมันวุ่นวาย เอาง่ายๆนี่ได้ทำได้กัน ช่างใหญ่ต้องใช้วัตถุดิบคือหัวลูกค้านะ เอาหัวหุ่นคนจริงอ่ะ มาตัดมันได้แก้ปัญหาให้เห็นได้ดูด้วย จะได้ทำได้ ด้านข้างเห็นไหม ข้างก็ตัด ปิดหูพอ มันเชื่อมกันไว้ก่อน แต่ว่าเราตั้งฐานรอไว้อะ เป้าหมายจะให้ยาวประมาณไหนครับลูกค้า ประมาณไหนประมาณนี้ไหมความยาวด้านข้าง
ค่ะ
อ๋อโอเค ถ้าจะให้ยาวก็ต้องวันยิ่งปล่อยยาวนะปล่อยให้เลยไม่ต้องไปตัดมัน ปล่อยให้มันยาวเท่ากันทางข้างหลัง แต่วันนี้ผมเล็มนิดเดียวพอเล็มให้ข้าง ยกขึ้นแล้วตัด ยกขึ้นแล้วตัด อุ้ยผมขาวกระชากเลย รีบตัดผมมันคัน มันเห็นต่อหน้าต่อตาเนี่ยดึงเลย ยก ตัด ดึง ยกแล้วตัด ยกแล้วตัด เนี่ยแค่นี้ก็เป็นบ๊อบละ เป็นบ๊อบทุยกลางแล้ว เลยตลาดเมนบุรีไปอีกนะความทุย เห็นไหมมีคนเขาบอกว่าสวยจังเลย อ้าวอยู่บ้านก็ต้องสวยคนแก่ก็มีหัวใจมีไม่มีครับหัวใจ มีไหม นั่นละ มันก็ต้องสวยธรรมดา ทีนี้เราก็อะไร ยกเช็ค ยกก็ยกเก้าสิบองศาเลยล่ะ ข้างหน้าผมเล็มนิดเดียวกันนะมันสั้นอยู่แล้ว ที่มาตัดวันนี้มามาเอาทุย มายกทุยเฉยๆนะครับ
ใช่ค่ะ
อยากได้อะไรเพิ่มไหมครับลูกค้า
อืมอยากให้มันเป็นทรงบ๊อบ <laughs> แล้วซอยมา
อ๋อก็รอให้ รอให้ด้านข้างมันยาวอีกสามเดือนครับลูกค้า
ค่ะ
นะอีกสามเดือนมันก็ยาวเท่าข้างหลังข้างข้างหลังแล้วครับเนี่ย
ค่ะ
มันจะยาวมาสามเซนก็จะถึง มันจะลงมาถึงนี่พอดีเลย พอถึงนี้ก็ต้องมายกทุยอยู่เดียวตัดขอบทรงก็ใช้ได้แล้ว นะครับ ไม่ใช่ปัญหา ยกขึ้นแล้วตัด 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 ยกขึ้นนี้เลย ตัด ยกขึ้นนะ ไม่มีอะไรเก็บไปปลายนิดเดียวพอ มันล้มแดมล้มแดมอ่ะ เห็นไหม แค่เป่าแห้งครับก็ไม่ทุยแล้วเนี่ย ไม่ต้องไปอะไรมาก ขอให้เข้าใจทรงผม ขอให้เข้าใจผม เห็นความทุยไหมพี่
ค่ะ
ทุยขนาดไหน ถึงไหน
ตรง กลาง
ถึงมินบุรีไหมหรือเลยไหม ต้องถามพี่ผู้ชาย ว่ามันทุยขนาดไหน ให้คนที่พามาเห็น นะนะ ไม่ยากนะ แล้วก็ได้ผมเลย Deep parting ก็ deep ยก deep เลยหนาๆเนี่ย เราจะเอาออกกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ดูหน้างานเอาแต่ช่างใหญ่ออกตัวนี้เอาออกสิบเปอร์เซ็นต์ บางช่อหนามากเอาออกตัวยี่ออกยี่สิบ เช่นเนี่ยออกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัพจะดาวขึ้นไปเลย ลูกค้าจะได้สบายหัวไปด้วย ตรงนี้เขาจะหนักหนักหัวหน่อย ว่าตัดไปแล้วมันจะโล่งๆ stroke cut เบาๆ ด้านข้างเราสามารถสไลด์ให้บางได้ Back scissor ตัวคัดเบาๆข้างก็กรีดไปเลยนะ วันนี้ใส่แว็กใส่สเปรย์ไหม
ใส่
ใส่นิดนึงนะนิดหน่อย รู้สึกเบาไหม
สวยเลย
เบาหัว เบาหัว ไอ้เรื่องสวยมันสวยอยู่แล้ว <laughs>
ดู YouTube แล้วอยากมาเลย
ครับ แล้วสมหวังไหม
สมหวังเลย
<laughs>
แล้ว แสกนี่แสกข้างไหนก็ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าพี่ก็แสกไปแสกมา
ข้างนี้ดูดีกว่า
อ่ะ
ขวามาซ้ายดูดีกว่า ใช่ไหม
ค่ะ
ทิศทางโฉมมันชี้ไปซ้าย แล้วมันฝั่งนี้ก็ไปขวาไง แต่ถ้ามานี้มันจะฝืนๆเลยนะ เห็นไหมมันไม่ค่อยมา ผมไม่เป็นไรอะไรแค่ปรับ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 เฉยๆมันก็ลงส่งมันเข้าส่งง่าย นะแต่ ตรงนี้มันก็ชี้ๆหน่อย ตัวคัด ชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ และ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 นะ ตั้งแต่ก็ ฉีดสเปรย์ หลับตาไหมครับลูกค้า หลับตาไว้ฉีดสเปรย์ให้มันเข้ารูปเข้าทรง นะครับแค่นี้แหละ ไม่ยาก วันนี้ก็ขอบคุณลูกค้าที่อนุญาตให้ถ่ายคลิปวิดีโอนะผมครับลูกค้า
อืมยินดีค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดีลาไปก่อนครับสวัสดีครับ